สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพูดกันเรื่องศาตราเทพนะอย่างรวดเร็วเลยนะ ตัวศาตราเทพครับผมก็คือเป็นการปลดล็อก status ต่างๆให้อาวุธนะแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่อาวุธของพวกคู่หูของเรานะครับผมเป็นอารมณ์เหมือนกับเสริม status เราเฉยๆนะคิดซะอย่างนี้เหมือนอัพเพื่อเพิ่ม status โอเคมีอะไรบ้างจะมีเป็น PVE PVE ใช่ไหมแล้วก็พวก Echo คีคีเลส เอช พี Max เอช พี แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเอ่อ Final Def นะ อันนี้อารมณ์เหมือน Final Damage เนี่ยที่ได้จากทะเลปานนะครับผมโอเคตอนอัปเกรดนะผมทำไปแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ผมทำคลิปพลาดนะอ่ะผมอธิบายโดยรวมก่อน เลเวลของอาวุธจะอัพจากตรงนี้นะเป็นหลักนะแล้วก็อันเนี้ยเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์พอได้หนึ่งดาวปุ๊บเราถึงจะกดอัปเกรดตรงนี้ได้นะถ้าเกิดดาวมันไม่ถึงเนี่ยเราไม่สามารถอัปเกรดได้นะเนี่ยเห็นไหมมันให้แบบไปอัปเกรดวัสดุของไอ้พวกเทพศาตราก่อนนะเพื่อดันเพดานเวลนะ ตามนี้นะครับผมดังนั้นต้องกดอัปเกรดตรงนี้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะอัพอันนี้ไปแต่ตอนนี้คือยังกดไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องแบบสามดาวของทุกชิ้นก่อนนะยกเว้นขั้นหนึ่งขั้นหนึ่งคืออัพหนึ่งครั้งสามารถกดอัปเกรดด้านล่างได้เลยนะเห็นไหมอันนี้อัพไม่ได้ก็จะต้องสามดาวหมดก่อนนะ ประมาณนี้ครับผม อ่ะอันนี้โอ้โหผมพูดพลาดแฮะไม่ใช่สามดาวนะจะต้องอัพจนขึ้นไปขั้นต่อไปก่อนนะแล้วตรงนี้จะอัพได้นะครับผมจริงๆผมกะว่าผมจะ save ไอเนี้ยไว้ทำกับตัวปีเดียวได้นะเพราะผมต้องการเป็น Echo นะครับผมเนี่ยจะได้เป็น Echo นะแต่ผมมาทำอันนี้ให้ดูแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่า PVE เดี๋ยวผมก็ได้ใช้เหมือนกันในการลงดันแล้วก็การลงพวกเรือนเทปออะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็นี่ปลดล็อกด้วยได้ปลดล็อกเนื้อเรื่องนั้นเดี๋ยวเราดูไปด้วยกันเลยนะถ้าเกิดศาตราเทพเวลสี่นะเนี่ยดูจากตรงนี้นะคือยิ่งกดอันนี้เยอะยิ่งเลเวลขึ้นนะโอเคตามนี้นะครับผมอันนี้อัปเกรดเลเวลส่วนอันนี้คือเงื่อนไขในการไปต่ออัปเกรดเลเวล พอเวลสี่เราจะได้ปลดล็อกเนื้อเรื่องเวลสิบสองได้สมุดสมุดอันนี้เหมือนหนังสือที่ได้จากค่าชื่อเสียงไปอ่านในบ้านประมาณนี้ครับอ่ะไปดูกัน อ่ะกดรับได้เลยเหรอ อ๋อนี่ไงผจญภัยขึ้นแล้วนะ ก็จะได้เป็น quest ผจญภัยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวใครไปทำอะไรไปทำเอาเลยนะส่วนวัตถุดิบตอนนี้ผมมีวัตถุดิบไม่พอในการปลดล็อกสายอื่นให้ดูเพราะผมต้องการทำคลิปนะทำให้ผมพลาดเลยในการอัพ Echo แต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ผมเชื่อว่าสั้นๆง่ายๆละเอียดดีพอผมลงคลิปนี้ปุ๊บประมาณบ่ายสามบ่ายสี่นะเราจะมาไลฟ์สดกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็
师兄，新前辈近来可好些？
ขอบคุณมากนะครับผม
我正准备前去看望。